ขออวยพรให้วันพรุ่งนี้วันเริ่มต้นทำงานอย่าเจอบททดสอบในชีวิตมากมายกันนักเลย ขอให้ชีวิตท่านทั้งหลาย จงอย่าเจอบททดสอบมากมายนักเลยหลายคนที่ถูกทดสอบเรื่องลูกมาตลอดชีวิต หลายคนที่ถูกทดสอบเรื่องการเงินมาตลอดชีวิต หลายคนที่ถูกทดสอบเรื่องสุขภาพมาตลอดชีวิตถูกทดสอบเรื่องเพื่อนฝูงมาตลอดชีวิตถูกทดสอบเรื่องหน้าที่การงานที่ไม่เจริญก้าวหน้ามาตลอดชีวิตถูกทดสอบด้วยใจตัวเองที่ไม่เคยมั่นคงมั่นใจกับอะไรสักอย่างไม่มีจิตตั้งมั่นมาตลอดชีวิต พรุ่งนี้ขอให้เป็นวันที่ดี อย่าเจอบททดสอบในชีวิตมากมายนักหนานักเลย แม้คำอวยพรแบบนี้จะเป็นคำอวยพรที่ฟังดูดี แต่อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรมว่าใครได้สร้างกรรมอะไรไว้อย่างไรเสียเมื่อยังไม่หมดแรงแห่งกรรม กรรมนั้นก็ยังจะต้องมีผล แห่งกรรมที่เราได้เคยสร้างไว้เองการคิดการพูดการทำของเรานั่นแหละ ที่เราได้สร้างต้นไว้และก็จะเป็นเหตุ และก็เป็นผลมาจนถึงปัจจุบันจะมากจะน้อยก็แล้วแต่แรงแห่งกรรมของใครๆทั้งสิ้น ฉะนั้นอย่างน้อยคำอวยพรในคลิปนี้ถ้าหากว่าคนที่มีชีวิตได้ยินได้ฟังเช่นลูกได้ฟังลูกก็อาจจะรู้สึกได้ว่าเราอย่าสร้างเวรสร้างกรรมกับพ่อกับแม่อีกต่อไปเลยเท่านี้เราก็ทดสอบเขามากเกินไปแล้ว หรือว่าเราเป็นคู่เวรคู่กรรมกับเขา แล้วเรากำลังทดสอบเขาพอดีกว่าเราอย่าเล่นเกมกรรมนี้ต่อดีกว่ามันจะเป็นเวรเป็นกรรมกับเราต่อไปไม่จบไม่สิ้นมันอาจจะเบาลงได้ก็ได้หรือแม้คู่ชีวิตถ้าคิดแบบนี้ก็อาจจะดีขึ้นก็ได้หรือว่าป้าข้างบ้านลุงข้างบ้าน คนที่เพื่อนร่วมงาน แล้วก็มีเรื่องมีราวกันในที่ทำงานอยู่ทุกวี่ทุกวันก็ไม่แน่ อาจจะเบาแรงอาฆาตพยาบาทกันลงก็ได้แต่แน่นอนที่สุด พรุ่งนี้ขออย่าเจอบททดสอบมากมายไปกว่านี้อีกเลยเท่าที่เจอมาท่านทั้งหลายก็แทบจะกระอักเลือดอยู่แล้วเชื่อว่าบททดสอบนี้ทำให้ท่านแข็งแรงขึ้นก็จริงแต่จะกว่าแข็งแรง แต่กว่าจะแข็งแรงขึ้นได้ ก็แทบเป็นแทบตายกันเลยทีเดียว ขอให้ใช้บททดสอบนั่นแหละเป็นการเสริมสติเสริมปัญญาทำความเข้าใจว่าเราทุกคนล้วนมีกรรมแต่เราจะสร้างกรรมดีในปัจจุบันนี้ให้มากกว่ากรรมไม่ดีที่กำลังให้ผลอยู่ เราไม่ทราบว่ากรรมไม่ดีมีผลมากน้อยเพียงใดแต่เราจะสร้างกรรมดีให้มากเข้าไว้ จะมากจะน้อยอย่างไรก็ทำเต็มที่เต็มกำลังสุดกำลังของเราที่จะทำได้เท่านั้น จึงขออวยพรให้วันพรุ่งนี้เป็นวันเริ่มต้นทำงานที่ดีมีมงคลแก่ชีวิตสืบไปด้วยกันทุกๆท่าน อายุวันโนสุขังพลังขอเจริญพรเป็นกำลังใจ ถ้าวันนี้ผิดหวังอะไรมา ขอให้เอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด แล้วก็ระมัดระวังใจต่อไป อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก ไม่มีอะไรที่คาดหวังแล้วจะได้สมหวังดังใจทุกๆประการจริงๆนะโยม นี่ลำพังแค่เฉพาะต้นเดือนนะ เรื่องราวต่างๆของเดือนที่แล้วมันยังกระโดดข้ามเดือนมา จนกระทั่งมีผลถึงวันนี้ นะเรื่องที่เราตั้งใจหวัง มันก็ไม่ได้สมดังใจหวังนี่เพียงแค่ข้ามเดือน เรื่องเดือนที่แล้วเนี่ยมันยังมีผลถึงวันนี้ แล้วเรื่องของชาติที่แล้วเนี่ย มันก็มีผลถึงวันนี้เช่นเดียวกัน เมื่อยังไม่หมดแรง เหมือนกับรอยเลื่อนที่อยู่บนโลกเนี่ยทั้งหมดบนแผ่นดิน เขาก็ยังมีโอกาสที่จะเลื่อนมีโอกาสที่จะขยับตัว เมื่อเขายังมีจังหวะมีช่อง เพราะเขาเป็นรอยเลื่อนไปแล้ว เมื่อเราได้สร้างวิบากกรรมอันใดไว้ วิบากกรรมนั้นๆ เมื่อยังไม่หมดแรง เขาก็ยังมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนตัวอยู่ดี ฉะนั้นถ้าวันนี้ผิดหวังด้วยเรื่องอะไรมา เอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุด กลับมาตั้งสติ กลับมาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมให้จิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้จิตไปฟุ้งซ่านด้วยการเก็บเรื่องโน้นเรื่องนั้นเรื่องไหนๆมาคิดจนวุ่นวายหัวใจ แต่อย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก เพราะ เพียงแค่นี้ก็เป็นบทเรียนได้แล้วว่า คาดหวังมากไปชีวิต มันก็ไปตั้งความหวังไว้ และสุดท้าย อะไรที่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ มันก็ทำให้รู้สึกผิดหวัง เพราะไปตั้งความหวังไว้มากเกิน วันนี้ไม่รู้จะเจอเรื่องราวอะไรมามากมาย เอาใจกลับมาเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดนะโยมนะ ทำกิจวัตรหน้าที่ก่อนจะหลับนอน และอย่าไปคาดหวังอะไรให้มากเหมือนเดิมอีก ตั้งความหวังก็มีโอกาสผิดหวัง เราแค่ทำหน้าที่ของเรา ประพฤติดีปฏิบัติดีเข้าไว้ แล้วก็เตรียมใจไว้ให้พร้อมอะไรจะมา ก็ต้องเข้มแข็งพอที่จะรับรู้และมีปัญญามากพอ ที่จะเข้าใจว่าสุดท้าย เราก็ได้แค่ทำหน้าที่ แต่ทุกอย่างเขาก็กำลังทำหน้าที่ของเขา เรากำลังทำหน้าที่ซ้อนกับเขาอยู่ เราจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจมากมาย และไม่ต้องตั้งข้อสงสัยจนเป็นคำถามวนๆอยู่ในหัว ว่าทำไม คนอื่นไม่เห็นจะลำบากเท่าเรา เรากว่าจะได้อะไรสักอย่าง ทำไมมันยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้ คงเป็นเพราะเราไม่ได้สร้างเหตุดีมากเท่าเขานั่นเอง มาสร้างเหตุดีวันนี้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ขอให้หลับนอนอย่างเป็นสุข ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ
พ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง
พ้นจากความเดือดร้อนทั้งปวง
พ้นจากเวรภัยทั้งปวง
พ้นจากเวรภัยทั้งปวง
ก้าวล่วงอันตรายทั้งปวง
ก้าวล่วงอันตรายทั้งปวง
ได้ญาณเป็นเครื่องบรรลุถึง
ได้ญาณเป็นเครื่องบรรลุถึง
มรรคผลนิพพานโดยชอบ
มรรคผลนิพพานโดยชอบ
ในปัจจุบันกาล
ในปัจจุบันกาล
และอนาคตกาลด้วยเทอ
และอนาคตกาลด้วยเทอญ
ญ สาธุ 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 กราบ ใครสามารถเดินเข้ามาสู่ภายใน ลาน พระโพธิได้เพื่อที่จะเดินประทักษิณเวียนรอบ
เธอต้องไปกด
ก็เข้ามาได้เลย
ต้องไปกดที่
แต่ถ้าใครไม่สามารถเข้ามาสู่ลานเพื่อเดินประทักษิณเวียนรอบได้ก็นั่งระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็อนุโมทนา ภายในเต็นท์นะ จะใช้
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นไมค์ลอย
ไปทางนู้น ไปทางนู้น ต่อท้ายพระ
ไม่ไม่
พระน่าจะเดิน ตั้งสามแถว พระสงฆ์ตั้งสามแถว ครับอย่างงงสิครับมานี่ เดินมานี่เลย มันต้องรวดเร็วทันใจมองหน้ากันมันจะช้า โอเค
สามแถวใช่ไหมครับ
โยมก็ต่อท้ายเลยมานี่
พระอาจารย์ผมขอไมค์แป๊บนึงนะไม่ไมค์ตัวนี้
จะโยมเข้ามาได้เลยเพราะว่าฐาน ลาน
มันยังไม่เขียว
พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหสังโฆ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหสังโฆ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหสังโฆ ขอบคุณครับ ไม่เป็นไร เอาเลยเอาเลย อโหพุทโธ พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหธัมโม พระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า อโหสังโฆ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า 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 สาธุ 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 เอาพี่ก้องสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณแม่ครับวันนี้พาคุณแม่มา เดี๋ยวไม่ครบ เก็บต่อเก็บต่อ อีกรอบครึ่งอีกรอบครึ่ง โอ้โหพุทโธต่อ